อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำในการแต่งมีดนะครับ เขาพระ ด้ามสแตนเลสคองูเห่านะครับ รุ่นนี้สวยมากนะครับ แล้วก็คมนะครับกรีดยางอ่อนนะครับ ได้ดีมาก ด้ามจะไม่ขึ้นสนิมนะครับ เหมาะกับคนที่ทำขี้ยางนะครับ เนี่ย ตอนเริ่มนะครับก็ เราเริ่มถูที่หูมีดนะครับ ถูไล่ มาข้างเดือยเลยนะครับ ค่อยๆไล่ระดับมาข้างเดือย ถ้าเราถูตรงอย่างนี้นะครับ มันจะกินเดือยนะครับ มีดตัวนี้จะแต่งง่ายนะครับ เพราะว่าใบมีด เขาตีมาบางนะครับ ราคามีดสอบถามได้ที่เพจอุดมทองนะครับ เนี่ยถูใช้หินถูไปที่ปลายเดือยด้วยนะครับ เนี่ยถูที่ปลายเดือยอย่างนี้นะครับ แล้วเดือยมันจะคมนะครับ มันจะกดเปลือกได้ดี ตรงข้างเดือยก็ ถูเน้นให้บางหน่อยนะครับ ตรงมันจะเป็นร่องอยู่นะครับ สาธิตวิธีลับคมนะครับ มีดใหม่นะครับ แต่งเราต้องแต่งกับหินหยาบก่อนนะครับ หินหยาบตัวนี้เบอร์ ร้อยยี่สิบนะครับนี่นะครับ ก็เป็นหินตรานักรบนะครับ หรือว่าตราอัศวินนะครับ ตราเดียวกัน กล่องหินหินรุ่นนี้จะ นี่นะครับ จะอยู่อย่างนี้นะครับ ก็สั่งซื้อไปได้ที่เพจอุดมทองนะครับ เราดูนะครับว่ามันบางหรือยังนะครับ ก็มาถูข้างคงมีด ถูให้สุดปลายเดือยนะครับ ร่องตรงกลางเราไม่ต้องไปเน้นถูมันเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะบางเกินเดือยมันจะหักง่ายนะครับ เราถูก็สลับไปมาอย่างนี้นะครับ ข้างเดือยนะครับ ทั้งสองข้างบางแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะถูให้เอียงคมนะครับ สโลปเข้าทางด้านใน เรียกว่าทางใต้เราจะเรียกว่าสุ่มคมนะครับ มันจะไม่กินหน้ายางนะครับ เราก็ต้องเริ่มถูไล่ลงมาระดับลงมานะครับ มีดจะไม่เป็นพุง เวลาลับคมก็เช่นกันนะครับ แต่ถ้าเราไม่ แต่งสุ่มคมเข้าทางด้านในนะครับ ที่พุง มันจะกินหน้ายางนะครับ แล้วมันจะกินเข้าแกน ได้ง่ายมาก ผมจึงได้แนะนำให้ แต่ง สุ่มคมเข้าทางด้านในนะครับ ผม ของผมผมจะสุ่มเข้าไปเยอะ มีดรุ่นนี้เป็นมีดที่ผม แต่งนะครับ ทางร้านส่งมาให้ จัดมาให้แต่งนะครับ เพื่อ เอฟ ซี ที่ต้องการนะครับ มีดที่ แบบที่ผมแต่งก็จะ ได้จัดส่งให้นะครับ ทางร้านจะเป็นผู้จัดส่งนะครับ ทางด้านหูมีดเราก็ตั้งหินให้เสมอหน่อยนะครับ ทางด้านนอก ถูสลับไปมาอย่างนี้นะครับ ต้องออกแรงกดนะครับ ออกแรงกดพอประมาณนะครับ นะครับ ก็ ก็เริ่มบางแล้วนะครับ ตรงไหนที่ไม่บางเราก็เน้นถูตรงนั้นนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่ที่กำลังฝึก แต่งมีดอยู่นะครับ ก็ แต่งเสร็จก็ ควรที่จะนำไป ลองกรีดก่อนนะครับ ความบางนะครับ มันบอกไม่ได้ว่าประมาณไหนนะครับ กี่มิลเท่าไหร่นะครับ มันต้อง ไปหน้างานจริงๆนะครับ ที่หูมีดยังบางไม่พอนะครับผมต้องถูซ้ำ ตอนถูนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาตั้งหินนะครับ ที่หูมีด สุ่มคมออกไปทางด้านนอก ให้คมมีดอยู่เอียงอยู่เหมือนกับ คมประสิวนะครับ มันจะกดเปลือก แต่งให้เดือยมนนะครับ ถูไปที่ปลายเดือยเลย ถ้าเอียงเดือยเอียงมาทางขวานะครับ ทางหูเราก็ถูปลายเดือยนะครับ กลับข้างเดือยให้เดือยกลับเข้าไปฝั่ง ให้ให้เดือยตรงนะครับ อยู่ตำแหน่งที่เราต้องการ ก็ต้องค่อยๆถูนะครับ ถูไปก็ต้องดูนะครับว่ามันได้หรือยังนะครับ เดือยมีดถ้าเราแต่งจนมันบางเกินนะครับ เวลาเราไปกรีดมันจะแตกหักง่ายนะครับ ที่เดือยมีดกับที่หูมีดถ้าเราถูให้เสมอ ไม่เอียงไม่สุ่มคมเข้าทางด้านใน เวลาเรากรีด แทบจะไม่ต้องออกแรงกดนะครับในการ ในการกรีดยางนะครับ เดือยนะครับมันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะทำเดือยให้มนนะครับปลายมันยังแหลมอยู่นิดนึง จะทำเดือยให้มนนะครับก็ต้องใช้หินก้อนเล็กๆนะครับ ถูไปที่ปลายเดือยเลยนะครับ เพราะหินก้อนใหญ่มันจะ ไม่เข้า ข้างร่องนะครับ มันไม่ถึงปลายเดือยก็ มันจะแต่งยาก ถูไปที่ปลายเดือยเลยครับที่ปลายแหลมเลย ถูเสร็จก็ต้องไล่ระดับลงมาด้วยนะครับ นี่ครับ เดือยเอียงมาทางด้านพุงนะครับ ถูตรงที่มันเอียงมานะครับให้กลับ ถ้าเดือยแตกหักต้อง แต่งถูใหม่ทั้งหมดนะครับ ยังเอียงอยู่นิดนึงนะครับ ต้องถูออกไปอีก ครับ กลับมาถูทางด้านนอกนะครับให้ รอย รอยที่มันพับออกมาออกอ่าเข้ากับทางด้านในนะครับ เวลาแต่งนะครับก็ ก้อนนี้ก็เป็นหินหยาบนะครับเบอร์ ร้อยยี่สิบนะครับ ครับก็เริ่มที่จะ บางนะครับ ดูคมนะครับดูหัน คมมีด ดูนะครับว่าตรงไหนถ้ามันมันบาถ้ามันยังหนานะครับ เราเราหันมาดูอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นเลยว่ามัน จะเป็นคมขาวๆอยู่แสดงว่ามันยังไม่บางพอนะครับ ทีนี้ก็ โอเคนะครับบางนะครับทั้งสองข้าง เหลือตรงนี้นิดเดียวนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับกับ การใช้หินหยาบนะครับทีนี้เรามาใช้ หินเบอร์หกร้อยนะครับ ในการแต่งคม มีดอีกครั้งหนึ่ง ถูคมมีดให้ละเอียดนะครับ ถูรอยหินหยาบ ออกให้หมด คมมีดจะ ละเอียดแล้วเวลาเราลงหิน ละเอียดนะครับ คมมีดจะละเอียดมากแล้วมีดจะคมนาน ก็เน้นถูนะครับ ให้ จนกว่า รอยหินหยาบจะหมด ทางด้านนอกก็ตั้งหินให้เสมอนะครับ มีดรุ่นนี้แต่งคมลับคมง่ายที่สุดเลยนะครับ เพราะเป็นงานฝีมือและก็เป็นงานที่ละเอียดด้วยนะครับ ก็ผลิตมาได้ ละเอียด ครับคมมีดจะละเอียดอย่างนี้เลยนะครับเวลา เราลงหิน เบอร์หกร้อยแล้วนะครับ นะครับวิธีแต่งมีด นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอพระเจ้าประทานความสำเร็จนะครับในการฝึกแต่งมีดให้กับ เอฟ ซี นะครับมือใหม่นะครับ ทุกๆท่านนะครับ ก็ ในวิธีลับก็ ติดตามรับชมในคลิปต่อไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ